ถ้ามองไกลๆเห็นสีแดงสดๆไหมครับเป็นภาพที่ทำให้ชีวิตไม่มีความสุขนะครับแล้วก็ทำให้คนเราเสียงานเสียการไปนะครับเดี๋ยวโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวเชิญที่นั่งที่ได้เลยครับ
ก็กินยาอยู่ตลอด
แล้วที่ล่าสุด
ก็ล่าสุดนี่แรงสุดนี่ก็เป็นไข้ค่ะ
ร้ายแรงสุดที่เป็นที่ขานี่ยังไงเรา ฟัง
เป็นไข้อยู่3 วัน ไข้40 41ไม่ลดเลยไข้ ก็ไปพบหมอบอกหมอว่าเนี่ยแผลที่เท้านี่ให้หมอดูหมอว่าไม่เป็นไรหรอกป้าเดี๋ยวมันหายเองมาล้างแผล ก็ล้างไป3 วันวันที่3ไปไม่ได้แล้วเดินไม่ได้แล้วบวมจนแข็งเหมือนกับต้นกล้วยอ่ะแบบไหนต้นกล้วยแบบนั้นเลยหมอเข้าห้องผ่าตัดเลยขูดเลยที่ฝ่าเท้าขูดเลยก็ขาที่ขานี่บวมกำลังบวมยังนั่นเลยแหละเป็นไข้ก็ไข้สูง
โอ้
ก็อยู่ประมาณ5 วันก็เข้าห้องผ่าตัดอีกครั้งนึงก็ผ่าชนิดว่าเหมือนกับผ่าปลาเค็มตักใส่น้ำเกลือเลย แฉะออกมาเลยกระดูกขึ้นมากับเอ็นนี่ขาวจั๊วะเลย
ตอนนี้ทานบิมยังครับ
ทานแล้วค่ะ
ทานแล้วโอเค
ก็กินไป2 อาทิตย์พอไป2 อาทิตย์อาจารย์ถามว่าป้าหนิงกินอะไรบ้างบอกว่านี่อาหารเสริมเอากระป๋องให้เลย
โชว์ให้ดูเลย
โชว์ให้ดูเลยเนี่ยกระป๋องเนี่ยที่กินก็ไป
อืม
ก็อยู่เดือน10 วันก็หมอจะทำแผลแปะ
อืม
หมอบอกว่าป้าหนิงนะ50 50ติดไม่ติดหมอไม่รับรอง
อืม อืม
เพราะว่านิ้วครั้งแรกไปนั้นนิ้วชี้ไปก่อนแล้ว
ไปแล้วตัดทิ้งไปแล้ว
ตัดแล้ว ทิ้งไปแล้ว
ครับ
พออาทิตย์ที่2อีก นิ้วหนึ่ง
อืม
นิ้ว อะไรนิ้วก้อยเนี่ยป้าหนิงจะดูว่าอาหาร
นิ้วก้อย ครับ
เสริมที่ป้าหนิงกินเอชไลท์เนี่ยว่า
อืม
จะได้ผลขนาดไหน
อ่า
อัดแรกๆ4 แคปซูล3 เวลา
อืม
เช้า4เที่ยง 4ก่อนนอน4ค่ะ
โอ้ อืม
น้ำหนักแรกๆไป59 ลงไปเหลือ32 ตอนนี้56ค่ะร่างกายก็แข็งแรงขึ้นเหมือน
อืม โอ้จริง อืม อืม
ก่อนที่เป็นนี้อีกค่ะก่อนจะมานี่4 วันไปเจาะเลือดดู
อืม
ก็หมอบอกว่าป้าหนิงไปกินอะไรมาป้าหนิง น้ำตาลป้าหนิง104 โหเหมือนขึ้นสวรรค์เลย้
โอ
นะ
อันนี้ก็คือผลของ Operation BIM นะคะแผลทำไมถึงหายเร็ว
ค่ะ
ก็เพราะว่ามี GM1 อยู่ในนั้น GM1 มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ มันก็ทำให้การอักเสบต่างๆหายไป แล้ว GM1 ยังมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อด้วย ไอ้การติดเชื้อก็จะหายไปด้วย
ค่ะ อ๋อ
นะ